สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับแม่หมอไมเทิลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาจัดอันดับดวงประจำเดือนมิถุนายนกันค่ะ ว่า 12 ราศีเนี่ยแต่ละราศีดวงจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อันดับที่ 12 ราศีกุมค่ะ ราศีกุมนะคะ ค่อนข้างหนักในทุกเรื่องเลยสำหรับการงานนะคะ ก็จะค่อนข้างเหนื่อย มีปัญหาให้เราจัดการค่อนข้างเยอะค่ะ การเงินนะคะก็จะไม่ค่อยได้ดั่งใจรายรับที่เข้ามาก็ยังไม่ถูกใจเราซะทีเดียวค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ก็ยังไม่พบเจอคนที่ถูกใจที่ทำให้เราสานสัมพันธ์ได้ค่ะ คนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างนิ่งแล้วก็เงียบเนื่องจากแบบต่างคนต่างไม่ค่อยใส่ใจกันเท่าที่ควรค่ะ อันดับที่ 11 นะคะ ราศีตุลค่ะ ก็จะหนักในเรื่องของการงานนะคะ แม้ว่าจะได้งานใหม่ก็จริง แต่ว่าจะเป็นงานในงานที่เราไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่ จะมาในสายที่เราไม่ค่อยถนัดค่ะ ในส่วนของการเงินก็ค่อนข้างจะมีปัญหานะคะ ใช้จ่ายก็ต้องรอบคอบให้มากๆค่ะ คนโสดก็ยังไม่พบเจอคนที่ถูกใจนะคะ แล้วก็คนมีคู่ด้วย แม้ว่าความรักเหมือนจะดีอะแต่ก็ยังมีปัญหาจุกจิกให้เราต้องปวดหัวบ้างค่ะ อันดับที่ 10 ค่ะ ราศีมีนค่ะ ราศีมีนเนี่ยที่น่าเป็นห่วงก็จะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ที่จะมีความเครียดสะสมไม่พอก็จะมีปากเสียงกับคนรอบข้างด้วย อันนี้ก็ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วในส่วนของคนมีคู่ค่ะ ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างตึงเครียดเลยค่ะ เนื่องจากแบบใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์อะเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็เก็บทุกอย่างมาคิดซะหมดเลยอะมันกลายเป็นความคิดมาก จะทำอะไรก็ต้องแบบ หาทำคนละครึ่งทางอะค่ะ จะทำให้ความสัมพันธ์อะเดินต่อกันไปได้นะคะ อันดับที่ 9 ราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิกนะคะ ที่จะต้องระวังก็คือในเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยล่ะค่ะ ต้องใช้จ่ายให้ระวังมากๆ แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าในช่วงนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องเริ่มประหยัดมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ ต้องบอกว่าคนนึงเนี่ยก็เอาแต่ใจ อีกคนนึงก็ไม่สนใจอะไรเลย ซึ่งต่างคนต่างต้องกลับมาสนใจกันแล้วค่ะ ไม่เช่นนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก็จะแย่ลงกว่าเดิมค่ะ อันดับที่ 8 ราศีกรกฎค่ะ ก็จะหนักในเรื่องของงานกับสุขภาพนะคะ ในส่วนของงานเนี่ยก็จะเจองานค่อนข้างหนักแล้วก็ยากค่ะ แล้วก็ยังได้รับแรงกดดันจากหัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ ในส่วนของสุขภาพนะคะ ก็จะมีอาการที่จะปวดหลังเป็นพิเศษ แล้วก็ พักผ่อนน้อยนอนไม่ค่อยพอ จะมีอาการที่จะอ่อนเพลียระหว่างวันด้วยค่ะ ต้องบอกว่าการงานเนี่ยถึงแม้ว่างานจะค่อนข้างเยอะเลยแหละแต่ว่าก็จะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีให้ความช่วยเหลือค่ะในส่วนที่ต้องระวังเลยก็จะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะถึงแม้ว่าจะมีการจัดระเบียบการเงินอย่างที่ดีแหละแต่ก็จะมีเพื่อนเนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้เราเสียตังค์อาจจะเป็นการป้ายยา ที่แบบต้องซื้อตามเพื่อนนะคะหรือว่าการแบบสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งว่าจะต้องเสียเงินเพราะเพื่อนเพื่อนมาขอความช่วยเหลือก็จะต้องช่วยไปแบบนั้นค่ะ อันดับที่ 6 ราศีเมษนะคะ ราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้การงานค่อนข้างขาขึ้นนิดนึงค่ะ หลังจากที่คุณทำงานอย่างหนักมา 6 เดือนแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงออกดอกผลิผลนะคะ ผลงานที่เราได้ทำไว้เนี่ยจะทำให้เราได้หายเหนื่อยเลยค่ะในช่วงนี้ การงานก็จะราบรื่นดีนะคะ แล้วก็คนมีคู่ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างราบรื่นดีเลยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางหรือว่าเดินทางจากการทำงานหรือว่าไปเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ อันดับที่ 5 ราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์ก็ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการงานเลยค่ะ ความสามารถของเราจะโดดเด่นในที่ทำงานนะคะ จนบางครั้งเนี่ยได้รับการเป็นผู้นำบ้างในบางโปรเจกต์นะคะ คือเราไม่ได้อยากเป็นหรอกแต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยมองว่าเราเก่งก็เลยโยนหน้าที่หัวหน้างานให้เรานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าจะใช้จ่ายตามใจตัวเองได้ แต่ก็ระวังนิดนึงอย่าใช้จ่ายกับของชิ้นใหญ่มากจนเกินไปนะคะ อันดับที่ 4 ราศีธนูค่ะ ราศีธนูก็เป็นข่าวดีในเรื่องของการงานเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคนที่หางานอยู่นะคะ ก็จะได้งาน ใครที่กำลังจะย้ายงานเนี่ยก็จะได้งานในตำแหน่งที่สูงกว่าเดิมค่ะ หรือใครที่ทำงานที่เดิมอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการโปรโมทหรือเลื่อนขั้นนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ก็จะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างราบรื่นดีเลยล่ะค่ะ รวมไปถึงว่าเราอาจจะได้รับการเปย์นะคะ จากคนรักของเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็การเงินนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แม้ว่าจะแบบวางแผนอย่างดีมีผิดแผนบ้างเล็กน้อย แต่ก็ใช้เงินได้อย่างคุ้มค่าเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 3 ราศีกันย์ ราศีกันเนี่ยนะคะ ก็จะโชคดีในเรื่องของความรักทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่เลยค่ะ คนโสดเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะ จากเพื่อนรอบตัวของเรานะคะ แถมสเปคเนี่ยก็ยังตรงตามสเปคเราด้วยค่ะ ทั้งหน้าตารูปร่างลักษณะท่าทางนะคะ คนมีคู่นะคะ ก็จะมีความรักที่ค่อนข้างหวานแหววเลยแหละ คู่ไหนที่คบกันเกินแบบ 3 ปี 4 ปีขึ้นไป ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีด้วยค่ะ อาจจะเป็นงานวิวาห์หรือการพูดคุยกันถึงงานแต่งงาน หรือว่ามั่นไว้ก่อนแล้วค่อยแต่งทีหลังค่ะ อันดับที่2ราศีเมถุนนะคะชาวราศีเมถุนเนี่ยก็จะโชคดีในเรื่องของการงานการเงินเลยนะก็คือจะมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่อะจากการทำงานค่ะอาจจะเป็นรางวัลของการจบโปรเจกต์หรือว่าโบนัสนะคะและในส่วนของคนโสดเนี่ยก็จะพบเจอคนที่มีอายุน้อยกว่าเข้ามาให้ความสนใจเราด้วยค่ะแล้วมีเกณฑ์ที่จะสละโสดด้วยนะคะก็คือจะมีแฟนแล้วนั่นเองค่ะในส่วนของคนมีคู่ด้วยนะคะก็มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์เนี่ยจะพัฒนาไปเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับคู่ที่เพิ่งคบกันนะคะและสำหรับคู่ไหนที่คบกันมานานสักพักหนึ่งแล้วแหละก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอข่าวดีเกี่ยวกับการแต่งงานการมั่นเช่นเดียวกันค่ะ อันดับที่1นะคะชาวราศีมกรหรือชาวราศีมังกรนั่นเองค่ะก็การงานก็ราบรื่นดีนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่อจากลูกค้าเจ้าเก่าๆที่เราเคยดีลมาแล้วหรือว่า ได้ออเดอร์มาแล้วเขาก็กลับมาสั่งใหม่อีกหรือว่าคนที่เราเคยดีลไว้แล้วแล้วไม่ได้ในครั้งก่อนครั้งนี้ก็จะมีเกณฑ์ได้มากยิ่งขึ้นนะคะการเงินก็ค่อนข้างราบรื่นดีเลยค่ะไม่มีปัญหาค่ะสำหรับคนโสดเนี่ยก็มีคนที่อายุน้อยเข้ามาให้ความสนใจก็ยังมีเกณฑ์ที่จะสละโสดอยู่เหมือนกันนะคะถ้าหากคุณถูกใจคนคนนี้ค่ะสำหรับคนมีคู่นะคะความรักเนี่ยก็ค่อนข้างราบรื่นดีเลยค่ะแต่บางครั้งคนรักของเราก็ขี้บ่นบ้างเล็กน้อยค่ะสุขภาพนะคะก็แข็งแรงดีเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการจัดอันดับดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายนค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe Channel a ดวงกันไว้นะคะแล้วจะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาให้ดูกันเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับใครคนไหนนะคะที่ดูแล้วเนี่ยยังไม่จุใจเลยสามารถตามไปดาวน์โหลดได้ที่แอปพลิเคชัน a ดวงนะคะในนั้นเนี่ยก็จะมีพ่อหมอแม่หมอท่านอื่นๆเนี่ยคอยให้บริการอีกมากมายเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแม่หมอไมเทิลกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
แก หึ กูว่าไพ่ประจำวันแอปเนี้ยแม่นมากเลยเว้ย
เฮ้ยไหนลองดูดิ แอปนี้ปะ
เออ
ไหนดูสิ ฉันเปิดแล้วนะ ฉันได้ไพ่ King of Swords ว่ะแก
อืม
แล้วแกได้อะไรอ่ะ
Queen of Cup ว่ะ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
เปิดไพ่ประจำวัน
งมงายว่ะด้วยดิ ซิมซีก็มีว่ะขอลองหน่อยดิ เฮ้ย ไม่ตรงว่ะผมไม่ feel เลยลองใหม่ดิ ระวังจะทะเลาะกับเพื่อนอย่างรุนแรงโอ้โหไม่ตรงเลย เพื่อนจะคอยเป็นกำลังใจคอยช่วยให้ผ่านอุปสรรคไปได้เนี่ยต้องอย่างนี้ตรงละสบายใจ
ใช่
Monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence.